สวัสดีจ้าป้านกเลยจ้ะเด้อวันนี้มาเจอกันกับป้านกอีกแล้วจ้ะ วันนี้มากับชาวคณะจ้ะมีแม่ขวัญเนาะ แล้วก็ หมวง แล้วก็จอยจ้ะแล้วก็ลูกชายป้านกแล้วก็ เออน้องสาวป้านกแล้วก็ลูกชายแล้วก็หลานสาวมาด้วยกันเนาะ นี่จ้ะ นี่เดี๋ยวเราก็จะเดินไปเรื่อยๆจ้ะ ไหนเห็นเนี่ย เฮ็ดไหล
กินเนี่ยมัน
โอ้ยโย พอแล้ว
เนี่ยเก็บจ้ะ
ดูนี่ นีโอก็หิอุ้ยเอาได้ไหมวะ
โอ้ย นี่นี่ดอกน้อยอีกดอกหนึ่งเนี่ย
ไหนเออวะ
เนี่ยจ้ะดอกน้อยตุมุติบิ
อืม นี่อุ้ยสวย สวยไหม
อืมอืมนี่จ้ะดอกน้อยมันเนาะ
ตัดตีนไหมหรือว่าเดี๋ยวค่อยตัด
เดี๋ยวค่อยตัดทีหลังก็ได้
เจอแล้ว
จ้ะเจออีกหนึ่งดอกนี่นะเห็ดผึ่งเนาะ ดูซิดูซิเอาได้ไหม โอ้ยดอก ชื่องามจ้ะนี่โอ้ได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 ้ นี่นะ ดอกมันจ้ะนี่ดอกหนึ่ง ได้ดอกหนึ่งจ้ะ จ้ะเจออีกดอกหนึ่ง น่ะได้เห็น นี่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  โอ้ยดอกงามเลยจ้ะนี่นะ ดอกมัน ดูสิดูสินี่ อืม นั่น ดอกงามจ้ะ สวย ขาวจั๊วะ นี่จ้ะหลานป้านกเห็น ดอกนี่ อืม สวยไหมไหนดูป้าดูด้วย ปิดรูให้ป้าด้วยนั่นน่ะรูเห็ดน่ะโอเค เนี่ย น่ะลูกชายป้านกเห็นอีกแล้วจ้ะ เดี๋ยว เฮ็ดอะไร
เฮ็ดถึง
เนี่ย
เนี่ย
ไหน
น้อยๆก็มี
เออ ดอกเล็ก ไหน
เนี่ย
เออเอา
เอาก่อนนะ
เออเออ สองดอก
นี่ย่าง
ไหน เอ้ยอันนั้นเถาแล้วอุ้ยตั้งหลายดอกจ้ะ นี่นี่นี่ดอกน้อยมันเนาะป้านกเก็บก่อนจ้ะ นี่ กำลังงามจ้ะนู้นอีกดอกหนึ่งเด้อ
ตีน
น่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่จ้ะ นี่ดอกงาม อุ้ยทากนี่นะ โดนแล้ว
ไม่ได้เดิน
นี่จ้ะอุ้ยงามน่าจะเนาะ เออ อ๋อเดี๋ยว อุ้ย ลูกชายป้านกเห็นอีกแล้วจ้ะ อ่อนๆ ใส่กระตา มาใกล้ๆก็ได้ ลอยไปเก็บบลูเบอร์รี่มาโอ้ยยุงกัดหัว
ยุงอย่างมาก
ไอ้ไปเก็บบลูเบอร์รี่มามือแดงหมด จ้ะ นี่นะ ได้สามสี่ดอกแล้วเพิ่งเข้ามากันเนาะ เฮ็ดไม่เน่าเลยจ้ะ โอ้ย ปาดเขาลึก ว่าไม่เน่าก็เป็นรูอยู่ดอก นี่นะรูเฮ็ด ไปนี่ หมดแล้วไปฮะ ได้ได้ นี่เจออีกดอกหนึ่งแล้ว นี่จ้ะ เออ นี่จ้ะ นี่ โอ้ยได้ไหมน่าจะเริ่มเน่าเลยจ้ะ นี่ น่ะ เน่า แต่ว่าเดี๋ยวเราปาดทิ้งเนาะ เอาเฉพาะที่มันได้จ้ะ นี่จ้ะ เพอเวอร์เนาะ
เขาก็อยากดูเนาะ
เกินแก่งแล้วจ้ะนี่ดอกนี่ดอกใหญ่แต่ว่านู่นน่ะดอกนู่น นู่นนู่นนู่นดอกนู่นโอ้ย ดอกนี่คือคือคือ นี่นะ โอ้ยนู่นอีกนู่นนู่นนู่น
อู้
หมวงหมวงไปเอาดอกนู่น
ฝันฝันเยอะเลย เข้ามาในป่าพวกก็ได้นะ
นี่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 
เออ อันนี้อันนี้อันนี้สวย
นี่
นก
ไอ้หมวงน่ะ
นี่อันนี้
อ๋อหมวง
เดี๋ยวเราถ่ายรูปให้ถ่ายรูปให้
นี่จ้ะ
นก
โอ้ย
ถ่ายถ่ายรูปถ่ายรูป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สมมติ
นี่จ้ะ
เราก็สนุกใจเราดูชาวบ้านเก็บ
อีกดอก นู่นน่ะใต้นู่นก็มีดอกเล็ก อืม นี่อืม
สองดอกนะเนี่ย
เหรอ
ใครเจอเอ่ย ใครเป็นผู้ชี้จุดเกิดเห็ด แดงใช่ไหม
นี่จ้ะ
น่ารักนะ
แดงชี้จุดเกิดเห็ด
นี่
ป้าเห็ดผึ้งยักษ์
ดอกน้อย อืมน่ะใต้นู่นดอกน้อยนั่นน่ะ
ไหน
อุ้ยต้องสองดอกแต่ว่าน้อยน้อย
เอาไว้ก่อน
เออ
อย่าเพิ่งเก็บมันสงสารมัน
ใต้ใต้ไม้เนาะ
เอาให้มันโตก่อน
มาอีกทีเน่าเนาะ
นี่จ้ะ ได้เห็นดอกเพอเวอร์เนาะ น่ะ ใหญ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย
หวานเพ้อเวอร์พ่อว่า
ฮั่นน่ะ น่ะ น่าจะเกินแก่งแล้วจ้ะ ดอกใหญ่โพด เนาะ ไม่น่าจะเอาได้
ยุงมากมาก ยุงตอนนี้ยุงจะหามออกจากป่าแล้ว
เดินไปเรื่อยๆจ้ะ นี่นะ
แทบจะไม่ต้องเดินแล้ว
จ้ะ
เฮ้ยมิวเริ่มมีตาเห็ดแล้ว
เออ ลูกชายป้านกเจอเห็ดเหลืองวะล่ะ ไหน อ๋อ
เนี่ยนะระวังเหยียบ
เก็บสรุป โอ้ยนิดเดียว
นี่เลย
อืม นี่จ้ะเห็ดเหลือง
เยอะบอก
อืมอ้าวนี่นะจ้ะ
นิวระวังเหยียบอุ้ยมึงนิวเหยียบนิวเหยียบอุ้ยนิวเหยียบแล้ว
ดอกน้อย
ตัดขาไปเลยไหมนิวมีดไหม
ตัดขาดเลย
มีด
นี่ดอกน้อยไว้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ นี่ นี่นี่อีกจ้ะนี่นะ หมูนึง
นิวตาดีใช่ปะ
เอาไหนเอา ตัดขา
นิวเหยียบแตกไม่เลย
นี่
อืม
ไหนไม่ได้เหยียบเลย
อืม
จะยิ้มอยู่ แต่มันจะชอบกินตรงยาเนี่ยข้างในมันในนี่หรอ
อืม
อืมข้างในมันเป็น
เห็ดเหลือง
ข้างในมันเป็นป่าเห็ดนี่ไง
เห็ดอืม อืม
เห็ดผึ่ง นี่ดอกมันจ้ะ
แต่มันใส่สีเฮ็ดให้เนาะ อืมแบบนี้
นี่ ดอกเห็ด โอ้ยเก็บยากหน่อยนึงจ้ะจ้ะ
เฮ็ดไม่ต้องไปสิ
ฮะ มีอีกจ้ะนี่ มีแต่ยาพี่น้องเอ้ย ดอกน้อยดอกนิด โอ้ย เอาไปให้หมด
ไปหาหมูมาจ้ะ มีไม่ต้องมีแถวอยู่
แต่เก็บช้านิดนึงด้วยจ้ะ ไม่เคยถนัด เนี่ย ดอกเห็ดเฮ้ย เอานะ นี่จ้ะ ดอกน้อย
ข้างหลังนี่ก็มีโอ้ยนก ข้างหลังนี่ก็มี
นี่
อืมนี่ไง
ดอกน้อยไว้ก่อน
โอ้ยนี่เหยียบเต็มเลยนก อืมเหยียบหมดเลย
ดอกน้อย มองไม่เห็นเนาะ
อืม
เนี่ย
อุ้ยนี่อีก ดอกน้อยมัน ดอกตุ่มมัน
เครื่องไหมเครื่องไหม แสง
นี่นี่อีกนะข้างล่าง นิ้วนี่หัวเข่าทับ
มองเห็นไหมเนาะ
นี่อีกนิ้วทับ <laughs> แตกหมดแล้วนั่น
ตัดแต่ขามันก็ได้ลูก ไม่ต้องปัดหรอก นี่ค่ะ นี่จ้ะ
มาเลยเห็ดอ่ะ
เออนี่นี่นี่จ้ะ
เออ
ดอกมันดอกมัน หนึ่งดอกหนึ่งดอก นี่ ได้ไหมได้ไหม อาจจะได้อยู่จ้ะ โอ้งามงาม งามมากนะ กำลังงาม
ไม่
นี่จ้ะ
ก็หมวง
แต่มันเน้นเห็ดแก่
เฮ้ยเราตาถั่วว่ะทำไมเรามองไม่เห็นเลยดอกอ่อนๆน่ะ
ๆอันนี้ใช่ไหมมองมองมองเลือกแล้วแต่ดอกแก่อย่างเดียว
ใช่
มันมันไม่ใช่สไตล์หมวงไง
เออคนมันไม่มีดวงจะเห็ดอ่อนๆ
นี่จ้ะ หนึ่งดิดอกนี้
เอ้าแค่นี้
นี่จ้ะ เก็บไหมเก็บเก็บอ่ะเก็บเลย
พึ่งสีน้ำตาลจ้ะ อุ้ยตัวนี้อร่อยมาก
มันเป็นสไตล์หมวงไง
อืม
พึ่งสีน้ำตาล เดี๋ยวเสร็จแล้วขอภาพรูปปี้หน่อยนะ
นี่จ้ะ
อันเริ่มเลยเนี่ย
มาจอยเก็บเลย
มา เราจะเอาไปทำไม
ใกล้ๆ
เราเรา
มา
เราจะไปแคมปิ้งแล้ว
นี่จ้ะ
เราจะไปเกาะพวกนกกินนี่แหละ
เออ นี่จ้ะ อีกหนึ่งดอก
โอ้ขาลาย
อืม
ดอกแรกค่ะ ขาลายหัวก็ขึ้นตุ๊ปุ๊เลยตุ๊ปุ๊มาก
อุ้ย อุ้ยขายาวจ้ะ นี่จ้ะ
พุ่นพุ่น
นี่จ้ะงามงาม นี่จ้ะ ดอกอุ้ยลีโอวิ่ง นี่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  อุ้ยดอกงามจ้ะดอกนี้ นี่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายดูกันเด้อ เก็บเนาะ ปาด
ดีนะบางทีมันจะขึ้นแต่หัว
โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจกยากจ้ะ <laughs> โอ้ยนี่ นี่ ดอกงามงามจ้ะ
ไม่ไม่
ฮะนู่นอีกเด้เออเออ นู่นลูกชายเห็น
เฮ็ดหัวรุด
อ่ะ เฮ็ดไร
นี่นะ มันจะเฮ็ดถึง
ฮะ เออเฮ็ดผึ่ง ร้อยมันไอ้นี่ร้อยมันล่ม
เนี่ยเนี่ยหัวมัน
อืม เนี่ยร้อยหัวมัน นี่ เนี่ยมันมาที่ตะแคงตะแคงแบบนี้จ้ะนี่นะ เดี๋ยวปนุกจะเงียบทางนี้เด้อ โอ้ย มันเหมือนติดหลักใหม่เนาะ แล้วก็แบบ เนี่ยขึ้นแบบนอนๆจ้ะ นี่เดี๋ยวปนุกจะเงียบแบบนี้ จวกขึ้นเลยเด้อ
งัด
ปลา <laughs> นี่จ้ะ ดอกมันเป็นแบบนี้
บน
<laughs> มันจะเป็นแบบบิดบิดเบี้ยวๆเนาะเนี่ย เหมือนมันขึ้นไม่ได้แต่ว่าดอกใหญ่ๆจ้ะ นี่งามงามงามอ่อนอ่อน นี่จ้ะ
บางอันหนูบอกว่าอุ้ยมันไม่มีหนอน
โอ้หลานปนุกเห็น
แต่หนอนหรอก
อืมดอกสวยดอกสวย โอ้
มันขาดแคลน
ขายาว
ขาดแคลน
นี่นี่นี่
เราเลยว่าเออสงสัยเป็นสไตล์
หนึ่งดอก
ไม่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 ได้ไม่ได้เป็นสไตล์เลยมันไม่มี มันไม่มีเราก็หาเอาใจแก่ๆจะได้
นี่จ้ะ เดี๋ยว เก็บก่อนเด้อจ้ะเด้อ อุ้ยเชิงนิ่ม ตัวก็เอาไปก่อนเนาะ นี่โอ้โห หักเลย เขียวพร้อมจ้ะน่ะ เขียวเขียว แต่ว่าน่าจะใช้ได้อยู่จ้ะไปเลือกเอาเนาะ นี่ก็เน่าจ้ะน่ะ นอน กินแล้ว นี่จ้ะ หลานปลาดุกมั้งไม่เห็นเนาะ นี่นะ เห็นแต่หัวมัน แต่ว่าเชิงเน่าจ้ะ นี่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  นี่ นั่นน่ะ ดอกมัน ดีเนี่ยผ่านไปได้ยังไง โอ้ ได้อยู่จ้ะแข็งน่ะ นี่ ดอกงามจ้ะ
อ้วนเลยนะนก
เออ
อ้วนมาก
เออ ดอกอ้วนดอกอ้วน <laughs> พวกเห็นเฮ็ดแล้วก็เรียกไปเอา
แต่
นี่นี่นี่
ขาลายเพิ่งขึ้นนะเนี่ยตรงเนี้ยน่ะ
ไหน
เนี่ยมัน
โอ้ขาลาย งามงามงาม
แบบแบบ
แฝดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เห็ดแฝดเห็ดแฝด งาม
เหมือนจะเห็นก็ป่า
มา เก็บเนาะ เนี่ย มีถากเลย นี่ ดอกมันจ้ะ นี่นะ เห็ดผึ่งขาลายเนาะ
จะได้คนจะได้เห็นว่าเออมันมีมันมีคณะเดินอยู่แถวนั้นเลย
นี่สองดอก
โอเค
จ้ะเพื่อนๆเนาะ <laughs> มากันขนาดใหญ่จ้ะวันนี้สนุกสนุก มีขวัญ <laughs> ไหนไหน อู้เฮ้ย
เออ
นี่นี่ไงนี่ไงนี่ไงเน่าไหมเน่าไหม ตรงมงเลยจ้ะ
เน่า เน่าเอาไว้ให้ผม
<laughs> จอยบอกถ้าเน่าไว้ให้หมุนอือ เกือบเน่ามั้ง นี่จ้ะ อืม ดอก แข็งได้ได้ได้เนี่ยขาวอยู่จ้ะ ดอกขาวอยู่ นี่ปนกได้จะเต็มกระตาแล้วจ้ะ นี่นะ ไม่จะเต็มแล้วเต็มแล้วล้นพร้อมจ้ะ
โดนละ
อืม
หมายลีโอมา
เออมาอีกแล้ว ไอรีโอจะตัดขาตะกร้าน้อยๆเนาะ เพราะว่า เรายังไม่ได้ตัดขาเด้อค่ะเด้อ
จะขอตั้งตั้งแบบว่าตั้งกล้อง
อันเนี้ยแม่ทำงี้นะ
หืม
ไกลเอา
อันเนี้ย
นะ
เอาบรรยากาศนะเดี๋ยวเราให้เห็นคนอ่ะนะ
เดี๋ยวขูดขูด
อ๋อที่เป็นไรแคท
โอ้ยดอกสวย
หันกล้องด้วย
อืม
เอาหันไป ถ่ายทางจอยเฉยได้เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ดอก
ไม่ได้อยากเข้ากล้อง
สวยๆแข็งพร้อม
อ้วนอ้วน
อืมอ้วน อุ้ยแต่ว่าก็เน่าอยู่ น่ะเห็นไหม
เฮ้ยอย่างเท่อย่างเท่
ขวัญชนะเลิศเห็นไหม ดอกใหญ่
อย่าง
เน่าเดี๋ยวค่อยไปตัดออกเข้าบ้านอีก น่ะ
เราจะไปทันไหมล่ะบ่ายโมง ไม่ไม่ได้ไม่ได้แบบว่าเครียด
น่ะ
อืม
มากใช่ไหมว่าบ่ายโมงเป๊ะต้องไปเลยนะไม่
อืม อืม
โอ้โหขวัญขานั้นน่ะดูสิโดนกินซะเกือบหมด
เนี่ย
เหลืองหมดเลย
เลยอะ
เลยน่าจะเป็นพวกไอ้กระรอกแท้น่ะ เพราะบางทีมันกระรอกมันก็กิน ดู
นี่
ใหญ่มากอืม
โอ้โห
อืม
เยอะอยู่นะวันเนี้ย
เยอะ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  อะไร
เดินไม่ถึงชั่วโมงเลยเนาะ
เอา ปนกไปแล้วก็ตะกร้าตะกร้าใหญ่มาจากสต็อกโฮล์มเนาะ เอาตะกร้าหน่อยซื้อใหม่จ้ะ ก็เลยมีแต่ตะกร้าหน่อยกับ กับถัง นี่ เห็ดงามงาม
อืม อืม
อ่อน อ่อนอ่อนจ้ะ นี่ดูดอกนี่เถอะ แข็งแข็งด้วย
อืมขางามมาก
โอ้ยยุงกัด
ยุงตัวใหญ่มาก ยุงมึนมากนะ
อืม อืม
ป่าเรานี่ยุงหน้ามึนมาก
อืมเมื่อกี้กัดแล้วก็เลือด ขาดเลย
ก็อิ่มเลยใช่ไหม
เออมันมันกินซะอิ่มแล้วเราก็เพิ่งไปเห็นมันแล้วเราก็แค่แตะมันเบาๆพุงมันก็แตกไง
นี่งาม
พูดไปมือที่เราขยับขยับอยู่เนี่ย
อืม
ชอบมากเลยนะ ยุงที่นี่นะ มึนมาก มึนมาก
เมื่อเช้าไปเก็บบลูเบอร์รี่กันได้มาสาม สามถัง
อืม
บ้าเหรอ สี่ถัง
สาม
เออ สามสามถังครึ่ง
คนหนึ่งบอกสามคนหนึ่งบอกสี่สามครึ่งเอาไปสรุปเลย
ก็มีสี่สี่คน ได้คนละถังก็ดีมได้ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งอย่างงามเลยเฮ้ย
เอ้น้องนิวน้องนิวตาดีมาก
ชืดชี้ที่เกิดเหตุ
ชี้จุดเกิดเหตุ
อืม
โอ้ยผิดทาง
มีเชิง แบบ รอยสัตว์มันแทะเนาะ
แงจน โอ้
นี่ดอกนี่เชิง เน่าจ้ะต้องปาดทิ้งด้วย
เอาทิ้งเลย
ไปขึ้นเลย
จะได้บ่หนักออกจากป่า
อืมแมนอยู่
ป่าด้วย
ดูทั่ว
เก็บมาถ้าเต็มตะกร้านี่ เน่าไปครึ่งนึง
พอได้อยู่ นี่ก็มีหนอนแต่ว่า
ยังตัดออกอีกไหมนะ
หืม
เอาออกอีกอะ
มันเสียดายเนาะดูทั่วขาวจั๊วเนาะ เอาแค่นี้พอ
มันฝ่อแฝฟอบแฟบ
อ๋อ
อันนี้เชิงจะเน่านะ
ไม่เชิงแล้ว
อืม
เน่าแล้วนะ
ไปแล้ว
เน่าแล้ว
โอ้แมงเยอะ ตอนต้นฤดูยังแมงไม่เยอะขนาดนี้
ปาดทิ้ง มันจะเป็นเหมือนฟองน้ำนิ่มๆมันจะไม่กรอบ
จะไม่ค่อยหวาน
สปอร์มัน
นี่พอได้พอได้
แสดงว่ายังยังไม่มีใครมา เว้นสองวันนี่เนี่ยเว้นสองวัน
เดี๋ยวก็มันก็ขึ้นอีก
ปกติเว้นทุกวัน
โอ้ย
ปกติถ้าขยันก็มาทุกวัน
เดี๋ยว
มันใกล้เนาะ
มึนมึนมากไงมาทุกวัน
มันก็แค่ใกล้ๆเนาะ
เห็ดมันบอกมึงจะมาเลยนักหนาเกิดไม่ทัน
ขึ้นไม่ทันแล้ว
อันนี้เห็ดไข่
เออเห็นตรงนั้นน่ะดอกใหญ่ใหญ่
เกรนครามล่ะเกรนแครมล่ะ
เห็ดไข่อ่ะ
เออในเห็ด
ดอกใหญ่มากใหญ่เง่เลย ใหญ่ใหญ่
อ่ะ
อืมหัวสีเขียวอ่ะ
หัวเขียวนะ
ว่าจะเก็บมาให้ดูอยู่อืม
หัวน้ำตาลมันจะมีแบบกินได้กับแบบกินไม่ได้หัวน้ำตาลหัวม่วงส่วนมากจะกินได้
โย
อ๋อ
ทั้งหมด
หัวซ้าย
คนมา
อืม
โย
ดอกอ่อน
อืม
มัน
อ่อนอ่อน
โฟกัส
อันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่อนมาก
ไม่ชัวร์ก็ไม่ต้องเก็บกัน
จอยเดี๋ยวเราทำไว้ให้
จอยเขาจะไป
แคมปิ้ง มันโฟกัสไหม
ไม่ก็แบ่งคณะนกไปก็ได้
เดี๋ยวเราทำไว้ให้
ไม่นกก็เอาไปไว้เก็บไว้แกงกินตอนอยากใช่ไหมล่ะเราก็
เดี๋ยวเราทำไว้ให้
เราก็แกงกินกันวันนี้ไง
อืม เดี๋ยวเราต้มไว้ให้จอย
โอ้โหมีแต่คนจะต้มให้ดีงามดีงามพลัง
ฮะ เฮ้ยไม่ไม่ไม่ เดี๋ยวเราก็เก็บได้อีก
โอ้ยเยอะแยะ
หมองเอาเลย
เยอะแยะ
ดอกไหนมาแกงเนี่ย
เดี๋ยวเราจะแบ่งไว้ให้จอยอยู่
เดี๋ยวเราจะแกงกินกันไงใช่ไหมล่ะ
นี่เห็ดขาสุ่ม
เห็ดขาลาย
เออเห็ดผัวสุ่มขาลาย
ขอมือได้ไหม
อืม
ได้อยู่นะ
นี่ดอกนี่ช่วงเถาจ้ะ
ขอมือ
ขอมือหน่อย อืม
เขียวแล้ว
แต่ว่ายังไม่เก่งขอมือได้อยู่นะแต่ยังไม่เก่ง
ปาด มันเน่าเด้อ น่ะ
อืม
หมดแล้วขนมอ่ะ
ไม่น่าจะเอาได้ไหมเนี่ย
มันได้ยินเสียงขนมกล่องไอ้ถุงขนมมันวิ่งมาหาเลยอ่ะ
อืมเขียวแล้วเนาะเอาไหมเนี่ย
ไม่เอา
เอาเอา
ถามทำไม
นี่
อืม
เอาแค่นี้พอเดี๋ยวไปลอกอันเขียวออก แต่ว่ามันก็จะนักเนาะ
ก็หลอกออกก็เถอะเขาก็หลอกออกกันอะ หลอกไอ้สีเขียวอะ
เดี๋ยว แต่ว่าก็เน่าจนว่ะ อืม
โอ้ยมันเจาะผ่านกางเกงอ่ะ
อืมได้แค่นี้แหละ
พอแล้ว
นี่นะดอกนี่ต่อ เป็นยังไง
อืม มันอยากเกิดด้วยแต่ว่ามัน
อืม มันไอ้นี่รากไหม
อืม
แต่ว่าอ่อนอ่อน
เหมือนเหมือนเป็นภูเขาเนาะแล้ว
เนี่ย
อืม
เสียดายเนาะ
อืม
เนี่ยเอามันออกมากมันเสียดาย
พอแล้ว
อ่อนอ่อนเด้อ
อืม
แบบกรอบอ่ะ เนี่ย
อืม
มันไม่เป็นดอกเลยมันเป็น
อืม
มีแต่ดอกน่ารักน่ารัก
คลอดเคเลต
ติดเหลืองด้วย
นี่เห็ดหัวส้ม
เหลืองติดแมว
อ่อนอ่อน
ติดเหลืองติดแมว
แล้วนี่ก็เรียกเฮ็ดแล้ว
เสร็จแล้ว
ต้องถาม
นี่
ไอ้หมวงอะ
อะไร
ว่าเขาเรียกภาษาสวีเดนภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไร
อะไร เรียกอะไร
เฮ็ด
อืม
มีในหนังสือป่า
อืมโอเคไหม
อืม นี่แต่ผลการมันนี่แล้วก็เห็ดเหลืองหน่อยนึงเนาะ
อืม
สุดยอด
นี่เหลืองนิดนึง
เอาถังมาสักสองถัง
มันกินไง
กิน